นี่คือ
มันโถเนี่ย
ว้าว โถ ว้าวชะ หยิบเลยค่ะ เนี่ยหยิบมันโถแล้ว
อืม
เอามันโถ หยิบซิ
จะเอาเหรอ
เอาสิ เอาสีนู่นนะข้างในนั่นนะที่มีงา นี่จานอยู่นี่วางไว้ให้แล้ว
จะเอาหยิบมาแล้วเหรอ
ที่มีงาอืมแล้วก็เป็นลูกเนี่ย
อืม
เร็ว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 ที่เป็นลูกเนี่ยอุ้ยร้อน เนี่ย นี่มีไส้แบบนี้
นะพอภายในสามนาทีต้องให้ขึ้นเครื่องให้ได้ ขึ้นรถไฟความเร็วสูงให้ได้ อาจารย์เราเห็นนะคะคือตู้หกกับตู้ห้าอาจจะใกล้เคียงใกล้ๆกัน ถ้าเราเห็นตู้ห้านะคะ ที่มีว่างอยู่
<laughs>
开往广州南的高一四零一次列车已经开始检票了，请到 B 十二、B 十三进站检票口，A 十二、A 十三进站检票口检票。十二。
สถานีรถไฟ
您好，搭乘列扶梯时，请注意抓稳黑色扶手，请站稳好，请扶梯边缘。
像我昨天晚上跟那个胡总也在沟通这个事情，啊，我跟他去讲我怎么沟通的，我怎么成交的。哇，他他说天哪，你单独沟通能力、单独成交能力这么强，那你要把整个流程那个全部复制下去，那该会是怎么样？我说是啊，我这个人，我说我这就是我的对象，所以我要跟上学习啊。一个人再能力再强没有用。
เนี่ยรถไฟความเร็วสูงหัวจรวด โอเค เดี๋ยวไปแคปรูปเอาได้ เดี๋ยวไปแคปรูปเอาได้
列车包线无票乘车及越站的旅客。三零六，越过请到九五。
เป็ดมีด้วยนะ เป็ดที่มันให้ถุงมือมาเขาฉีกกระชาก มันต้องเวฟก่อนนะมึง
国家级风景名胜区明月山，生长着世界上仅存的珍稀树种环木莲。温仓镇温泉。
咖啡、红茶、奶茶。鲜红咖啡、奶茶、红茶，新鲜水果。
ไม่ไม่อันนี้ไป ไม่ไม่ไม่ อันนี้จะไปหางโจวเลย
เข้าใจแล้วขากลับ
ก็ต้องกลับไปที่เดิม
หนานชางหนานชางนั่งไปฉางซา
นั่งเครื่องบิน
นั่งอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนเดิม
หนานชาง น่าจะหนานชางสี่
อิงถาน
น่าจะหนานชางสี่
จริงต้องมีคนอยู่ข้างนอกคนหนึ่งเดี๋ยวก็ออกไปปุ๊บ
ช่วยกันรับช่วยกันรับ
แล้วก็ส่งไปส่งไปส่งไปเลย
ช่วยช่วยกันรับ
ส่งไปมันถ้ามันไม่เอาของใครของมันมันจะยาก
ไม่ไม่โจโจ เฮินโตเฮินโต
bye bye ก็บอกนะมึงนึกว่ามึง bye bye
มันเล่นเล่นกันมาแล้ว
คือมาเรียกให้มา
โอ้ไม่มีระเบียบ
列车已经到达鹰潭北
เฮินโตเฮินโต
ตัวหงตัว ดันเลยครับดันออกไปเลยครับช่วยดันออกไปเลยครับ
เอาเฮียออกไปเลยเฮียอ
ออกไปเลยครับออกไปเลยครับคนออกไปก่อนนะครับ
ดันเลยครับ ช่วยกันช่วยกัน
ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ออกไปก่อนครับ
ไม่ต้องรีบเร็วๆเลย
ช่วยช่วยดึงกันอ่ะช่วยกันจับ คนละลูกสองลูกอ่ะ
มีคนช่วย มีคนช่วย หมดยังเอ่ย
ก็ไปเลยก็ ไปเลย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 
ออกไปเลยครับออกไปเลยครับ เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับ
มาเลยมาเลย
请您抓紧时间上车，上车后请往车厢里面走，不要停留在车门口。
กระเป๋าได้ครบยังครับ โอเคได้เลยครับได้เลยครับ
叔叔阿姨们来到我们的江西，啊，我的话呢非常的高兴，而且的话呢。